สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ พบพ้อกันในช่องของพรานศักดิ์พาเลาะท่งครับพี่น้อง วันนี้เมนูเด็ดๆครับผม จี่บักหอย นะครับ กับปลาดุกกับหนู นะครับ ปิ้งใส่หมูแดงครับพี่น้อง หากินเลาะทงเลาะทาไปเรื่อยๆทุกคนปลาดุกไปเข็งกับหนู หา หามาเองครับแต่ว่าหนูนี่ ตอนไปหาเนี่ยบ่ได้ ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับเด้อเพราะว่ามันปัจจุบันทันด่วนครับหางบ่วง ช่วงฤดูนี้มัน หนูตัวบ่ใหญ่ปานไหนเด้อครับพี่น้อง มีอาจจะมีหนูน้อย ขอเออพันได้ไหม นะฮะ เออ ปิ้งอบโพนหนู กับ <coughs> กับปิ้งปลาดุกนี่พี่น้องครับ ใส่หมูแดง คอยลุ้นติดตามน้ำกันเบิ่ง ว่าเสียบหน่อยเสียบไรซ้ำใดเนาะครับพี่น้องเนาะ บักหอยเออบักหอยเชอรี่กันเก็บไว้อยู่ข้างๆกันเนี่ยครับมันมันไปหางบ่วงกันเลย ยับขอบีเจ้าหน่อยก่อน อ่าฮะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวบ่งจังซี่บ่มันบ่ฮ้อนนะพี่น้องเด้อมือโยนพ่วงแล้ว ถึงฮ้อนน้ำแน่จังน้อยหนึงก็ถึง ปาโธ่พี่น้องเอ้ย บ้านพ่อแม่พี่น้องเศร้าหนาวไปเนาะช่วงนี้อากาศกำลังอุ่นขึ้นนะพี่น้องเด้อ โอ้ ต้องการปล่อยหมูแดงครับพี่น้อง ก็กินแบบนี้กินแบบอนุรักษ์ไม่ได้กินเบิดนี่ เออโอ้โห การโดนทำในพันไป ได้ เอา แต่ว่าถุงพลาสติกก็จะรักษาสิ่งแวดล้อมไปน้ำนะครับเด้อจะไปปล่อยเรือลาดไหล นี่เอาเออ ไปอีกแล้ว ปึ๊บโอ้โหปลาดุกมันจวดๆพี่น้องเอ้ยบัดเนี้ยเนี่ย ถ่ายจักน้อยๆนึง อันนี้ก็ส้มต้มบักหอยเลยก็ได้ อ่า เอาไป ไปเบิดละ ถอยอีกหน่อยพี่น้อง มาบัดนี้กำลังเป็นทานพอดีเลย นั่น เอาไปไหนคือมันทรงทรงหก เออเอา อยู่สั่นก็อยู่สั่นนะท่าน ในป่าน้องพี่น้องเนาะ ฟืนกับบ่อึดเด้ อืมไกลแล้วพี่น้องเกือบแล้ว อ่านอัพเข้าไปเรื่อยๆ โอ้ ว้า ดมเบิ่งกันหน่อยแล้วกันพี่น้อง ไปแล้วอีกกันหน่อยนึง มาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับ ปู ปลาโถ กินแบบห่อนๆเลยพี่น้องเอ้ยมื้อเนี่ย โอ้ย ทั้งปลาทั้งหนู ปิ้งหนูอบโพนครับพี่น้องใส่หมูแดง มื้อนี้ คลิปคลิปพิเศษครับผม ใส่หมูแดงพร้อมกับตำบักหุ่ง อืม ขาตัวหนูให้ อืม บอกมันมัน มันอยู่ครับ คุณเหนียวน้ำจังหน่อยหนึ่งนะครับ อืม มันพี่น้องมันปูกันเลย โอ้ย โอ้ อุ่นๆพอดีพี่น้อง แซ่บพี่น้องแซ่บ หลายอย่างหลายแนวปะนี่พี่น้องเอ้ย ก็กินอันนี้ก่อน มากินซอยกันครับพี่น้องครับ บักหอยครับแล้ว วิธีการกินบักหอยกับบ่ยากพี่น้อง อันส่วนนี้กินได้อยู่ นะครับ กินไว้บักย่อม ส่วนนี้กินบ่ได้กับมีแต่ตานี่นะพี่น้องเนี่ยต้องเอาส่วนนี้ออกเนี่ย น้อยๆโครอนนี่นะ บ่ออกบ่ได้นี่น้อยๆนี่อันนี้กินบ่ได้แต่ส่วนที่เหลือ แม่นเบิดเลยพี่น้องครับ อืม ปลาดุกแมว อืม หนูกับพ่อหนู โอ้ย จับหนูพี่น้องเอ้ยแบบเนี้ย อืม ผมบำรำดีหนูก็ได้ ปลาดุกพี่น้องปลาดุก มันปูที่กินยังดีกินยังก้อนไปเลย เออมึงไง บาดตัว ตัวปลาดุกพี่น้องเอ้ยแบบเนี้ย โอ้โห โอ้ยบอกหอยกับพ่อบอกหอยพี่น้อง มากินซอยกันครับ โอ้ย ได้เลย โอ้ ปรุงเป็นตำมาหลายพี่น้องเอ้ย ภาคอีสานนี่ของคนอีสานนะครับเนาะ มีแต่อาหารกันอยู่กันกิน เอ้ยเป็น หอยปูปลาทำบะฮุง ตอนนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเอากุ้งมากินให้เบิ่งกุ้งแบบธรรมชาตินะครับเนาะแต่ว่ากุ้งอยู่ อ่า เดี๋ยวมันร้านก็มีอยู่ แต่ว่ามันขาดตั้งแต่กุ้งละหนู ก็มีนะครับเพราะมันเป็นผัก เอ่อผักหมักยม ผักกาด กระจ้อนเด้แคบหมู ถั่วผู้เดี๋ยวมองจากภูเขา ไม่บอกเออมาแข้ง อืมมาแข้งหรือมาเนี่ยก่อน ภาษาไทยเอื่นยังไงบ่ เจ้าอย่างนี้ก็ติดตามต่อไปได้อพี่น้องเด้อ กินปลาดุกตัวนี้มึงได้เบียง โอ้ยกำลังเสียบพี่น้อง ผมเสียมลำเด้อ ปิ้งหนูอบโพน ปิ้งปลาดุกอบโพนกับพ่องัน ปลาเข็งกับพ่อเดียวขี่ออก ปิ้งปู หอยกับหอยอบโพนด้วยกันพี่น้องครับผม ติดตามช่องของพรานศักดิ์พาเลาะท่งต่อไปครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม ลองปูก็พี่น้อง